เงินสกปรก
ผิดกฎหมายนะคะ
พวกขี้งก
ต่อมาตรฐาน
ลูกค้าจนๆ
คืองานบริการนะ
ไม่ได้นะครับ
สกปรกชอบดูถูกอื่น
สบายแล้วเรา
เดี๋ยวก่อนนะ ร้านฉันอะไม่รับเงินสดรับแต่โอนเท่านั้น แกจะเอาเงินสกปรกเนี่ยไม่จ่ายฉันเหรอ ไม่รับเว้ย
ขอโทษนะครับ คือมือถือของผมมันโอนไม่ได้นะครับ
นี่มันพศอะไรแล้ว อย่าบอกนะว่าแกโอนไม่เป็นอ่ะ มีแต่พวกขี้งกเท่านั้นแหละที่ดักดานใช้เงินสดอยู่อ่ะ
คุณคะ ไม่รับเงินสดเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ หรือว่าคุณจะให้ฉันอธิบายเป็นข้อๆคะ
เออก็ได้ ยี่สิบบาท
นี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คนสมัยเนี้ยก็แปลกเนาะเห็นคนอื่นด้อยกว่าเนี่ยก็กดขี่ข่มเหงไม่มีน้ำใจเอาซะเลย
เออคุณครับ คุณพอจะรู้จักโรงแรมเวลาดีไหมครับ ไม่รู้ว่าไปทางไหนครับ
อ๋อพอดีว่าฉันทำงานอยู่ที่นั่นค่ะเดี๋ยวคุณไปพร้อมฉันก็ได้ค่ะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ คือว่าผมเพิ่งเข้าเมืองครั้งแรกนะครับ เลยไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนดี
อ๋องั้นเราไปกันดีกว่าค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ ไม่มีน้ำใจเอาซะเลย เชิญค่ะคุณลูกค้า ดาเช็คอินให้ลูกค้าห้องหนึ่งสิ อ๋อฉันลืมถามไปว่าวันนี้มีห้องว่างหรือเปล่า
ไม่มี ขอโทษนะคะ พอดีว่าโรงแรมของเราเนี่ยเป็นโรงแรมระดับห้าดาว รับแต่ลูกค้าที่มีระดับเท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากพักจริงๆเนี่ยเดินข้ามถนนไปเนี่ยก็มีอยู่นะคะ ห้องพักราคาถูก
ขอโทษนะครับ มีห้องว่างไหมครับ
ๆมีสิคะคุณลูกค้า เดี๋ยวคุณลูกค้าเนี่ยรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันเช็คอินให้ค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า ห้องคุณลูกค้าเนี่ยห้องแปดศูนย์แปดอยู่ชั้นแปดนะคะ ฉันเลือกห้องที่ดีที่สุดให้คุณลูกค้าเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เธอเนี่ยสองมาตรฐานจริงๆเลยนะ เธอลืมไปหรือเปล่าว่างานของเราเนี่ยคืองานบริการไม่ควรเลือกปฏิบัติอะ
ก็ใช่ไง แต่ถ้าเป็นลูกค้าจนๆแบบนี้เนี่ย ฉันก็ไม่อยากบริการหรอกนะ แค่เห็นหน้าก็ไม่อยากต้อนรับหรอก
คุณลูกค้าคะไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวฉันเช็คอินให้เองค่ะ
นี่แกจะทำอะไรของแกแกก็ดูสภาพมันสิทำไมแกเนี่ยต้องให้มันพักโรงแรมด้วยถ้ามันขโมยของโรงแรมขึ้นมาเนี่ยแกจะรับผิดชอบไหวไหม
นี่ เธอลืมไปหรือเปล่างานของเราเนี่ยคืองานบริการนะ และอีกอย่างถ้าลูกค้าเนี่ยขโมยของไปจริงๆแล้วก็บ้านเมืองเนี่ยมีกฎหมาย มีตำรวจคอยจัดการอยู่แล้วเธอลืมไปหรือเปล่าอะ
นี่แกหาว่าฉันเนี่ยทำงานไม่ได้เรื่องใช่ไหม
เปล่าฉันไม่ได้พูดแบบนั้นซะหน่อย แต่ถ้าเธอคิดแบบนั้นแล้วก็ เชิญตามสบายนะ เชิญค่ะคุณลูกค้า ทางนี้ค่ะ
เป็นคนดีเนี่ย มันอยู่ยากนะ บอกก่อน
ขอโทษนะครับ ตอนเนี้ยน้ำมันรั่วที่ห้องผมนะครับ รบกวนคุณขึ้นไปดูให้หน่อยได้ไหมครับ
รอแป๊บหนึ่งฉันแต่งหน้าอยู่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะหาคนไปช่วยแล้วกัน
ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยมันรั่วเต็มห้องผมแล้ว อีกอย่างของผมเนี่ยมันโดนน้ำไม่ได้ด้วยครับ
คนอย่างแกเนี่ยมีอะไรสำคัญนักหนาฮะจะมาร้อนรนทำไม
แล้ว คุณมีอุปกรณ์ไหมครับ เดี๋ยวผมเนี่ยซ่อมเองก็ได้
ไม่มีของทุกชิ้นมีราคาถ้าแกขโมยไปแล้วฉันจะตามมาจากไหน
แล้วคุณจะให้ผมทำไงอ่ะ
รอค่ะฟังภาษาไทยรู้เรื่องเนาะ
คุณลูกค้าคะเดี๋ยวฉันไปดูให้เองค่ะอาจจะเป็นแค่ท่อหลุดก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ถ้างั้นเชิญทางนี้ครับ
อ๋อค่ะ
สบายแล้วเรา
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแค่ท่อน้ำหลุดเฉยๆไม่มีอะไรมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ แต่ก็ เสียดายมากเลย เพราะเอกสารผมเนี่ย มันเปียกหมดแล้วครับ
คุณคะเอกสารของคุณก็แค่สำเนานี้ค่ะเดี๋ยวปริ้นใหม่ก็ได้นี่ค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ เพราะเอกสารพวกเนี้ยมันเป็นแผนจัดการการโรงแรมนะครับ ที่ผมต้องเอาไปประชุม อีกอย่างข้อมูลพวกเนี้ยผมไม่ได้เอาลงคอมไว้ด้วยครับ
<laughs> คุณนั่นแหละคะบริหารโรงแรม
ใช่ครับ คุณครับ ผมพูดจริงนะครับ
เอาเถอะค่ะเอาเป็นว่าฉันซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานอย่างอื่นต่อกันค่ะ
ครับ คุณครับ เป็นไรหรือเปล่าครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม
ไม่ต้อง ฉันช่วยเหลือตัวเองได้สกปรก นี่ก่อนจะช่วยคนอื่นเนี่ยช่วยทำตัวให้สะอาดก่อนดีไหม วันนี้เนี่ยท่านประธานจะเข้ามาเวลาท่านถามอะไรก็ชมฉันเข้าไปเยอะๆล่ะถ้าฉันไม่ได้เลื่อนตำแหน่งแกเนี่ยก็ไม่ได้เงินเดือนเพิ่มเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ทำไมถึงเป็นแกไปได้ ฉันว่าแกเนี่ยรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปจากโรงแรมได้ละไม่ต้องมาแกล้งเป็นท่านประธานหรอกนะไม่มีใครเขาเชื่อหรอกมุกเดิมๆ
ดาทำไมเธอเนี่ยทำตัวไร้การศึกษาแบบนี้ฮะขนาดลูกค้าเนี่ยเธอก็ไม่เว้นหรอ ชอบดูถูกคนอื่นแล้วว่าคนอื่นไปทั่วเลยนะ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ ได้วันนี้ท่านประธานจะเข้ามาฉันจะบอกท่านให้ไล่แกออก
ไม่ต้องไล่ก็ได้ ฉันนี่แหละประธานของที่นี่
สภาพอย่างแกเนี่ยนะคือท่านประธาน ฉันว่าแกเนี่ยควรกลับไปเรียนหนังสือให้จบก่อนดีไหม
นี่เกิดอะไรขึ้นเอะอะโวยวายอะไรกัน
หัวหน้ามาก็ดีแล้วค่ะก็ไอ้ขอทานคนนี้สิคะมันแกล้งบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นท่านประธานค่ะ
นี่ดาเธอกล้าว่าคุณพร้อมได้ไงเนี่ย นี่แหละประธานโรงแรมของเรา
งั้นแสดงว่าสิ่งที่คุณพูดคือเรื่องจริงใช่ไหมคะ
เอ่อ ท่านประธานคะ ฉันต้องขอโทษนะคะขอโทษจริงๆค่ะฉันไม่ทำการบ้านให้ดีก่อนเลยไม่รู้ว่าคุณเป็นท่านประธานค่ะ
ไร้มารยาทไม่มีความรับผิดชอบไม่รักเพื่อนร่วมงานเห็นแก่ตัว แล้วก็ไม่ซื่อสัตย์ คนแบบเนี้ย ร่วมงานกับฉันไม่ได้หรอกนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันไล่เธอออกฉันไล่เธอออกฉันไล่เธอออก แล้วเงินเดือนเนี่ยฉันก็ไม่จ่ายด้วย เธอก็ได้ไปแล้วนี่ จากบททดสอบของฉัน
แต่แค่ หนึ่งพัน บาทเองนะคะ
จะหนึ่งพันหรือว่ากี่บาทเนี่ยมันก็เป็นเงินไหม ถ้าเธออยากได้เงินจริงแล้วก็ฉันจะโทรแจ้งตำรวจและฉันค่อยจ่าย ส่วนคุณ ผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับ
ค่ะ ฉันก็ยินดีมากๆค่ะ ฉันจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ส่วนเธอเงินเนี่ยจะเอาไหมถ้าเอาฉันจะได้โทรแจ้งตำรวจ
เออไม่เอาก็ได้วะ